วิดีโอพูดเลยในกล้องกูบันทึกไปแล้วความจำท้าย
เดี๋ยว เป็นภาคกลาง
คุณพอ
เอาไปฟังกันเลยนะครับ เอาไปฟังที่ที่คุณไม่ได้รอครับ เอา เราจะใช้แค่ step ครับ step หนึ่ง step สอง step สาม step ที่ห้านำเลยที่เร็ว เอาชนะแต่เลยเลย เอาสามสี่ ช่วยครับช่วยครับช่วยครับ เอา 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 เอาเร็ว เอา เอา เอาไปไกลเพราะ สามสี่
ไม่ดีหรอกกูว่า
ช่วยครับช่วยครับช่วยครับ
หน้า
ที่มาเป็นที่
มันเห็นหน้า
เลย
กูนี่ไง
ใส่ลงใส่ตัวนิดหน่อยนี่ครับนี่เลยช่วยครับช่วยครับ
เห็นอะไรดี
อันนี้คือ step ที่หนึ่ง ต่อไป step ที่สองเร็วขึ้นเลย
ดีไม่ต้อง
สาม
ไม่ต้องเห็นหน้าหรอก
เอ้ยครับเอ้ยครับเอ้ยครับที่ครับที่ครับไอ้ดำเดินเดินที่ไหนที่ครับที่ไหนเอ้ยครับเอ้ยครับเอาแล้ว
เฮ้ยมึงอย่าดิ้น
เอ้ยทำไม
กูจะกล้องกล้องบังไว้ห้าม
สามสี่
ห้ามพูดเลย
เอ้ยครับเอ้ยครับเอ้ยครับที่ครับเอ้ยที่ครับ เอ้ยครับเอ้ยครับ อ๋อ สงสารเรียนอ้าวนี่เลย เอ้ยเอ้ยครับอะไรมาเอาที่ใกล้ๆขอบคุณมากเลยขึ้น เอาลูกแถวไปตั้งเลยบอกเอาไม่ต้องอายเรื่องอะไรนะ ใช่ ถือว่าเราได้ทำกิจกรรมร่วมกันทำพร้อมกันทั้งสี่คนเลย ใครทำได้เส้นสีแดงให้ลงไปก่อน นั่นจะไม่ได้ไทยที่ไม่ได้แน่นะครับแต่น้องทำสิ่งที่ต้องออกมา ขยับไปดีเอาตั้งแต่กันหน่อย อ้าวเอาจังหวะที่หนึ่งก่อน โอ้ยผักเลย สามสี่ กล้วยครับกล้วยครับกล้วยครับ ที่ครับ เอาเอาดิถ้าถ้าเธอจะทำเธอไม่ได้เอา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  เอา เอา ที่ไม่เคยบอกว่าจากเขา เขาไม่ค่อยไม่เหมือนกันของเธอ เอาไม่ต้องถ้าเมื่อไรท่านไหนคนที่ทำให้หลับตาครับหลับตา หลับตาให้คนหนึ่ง เอาสามสี่กล้วยครับกล้วยครับกล้วยครับ ที่ครับที่นี่อะไร ใส่นมใส่เกลือนิดหน่อยที่ครับที่อะไรกล้วยครับกล้วยครับ บ้า อันนี้เขาไม่ได้ พอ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  อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่ากล้วยตามที่เรียกว่ากล้วยดี ที่เนี่ย เฮ้ยเขาบอกให้เลย เอาไป เชื่อ สามเลยกล้วยครับกล้วยครับกล้วยครับยิ่งยาวยิ่งยาวแต่แต่แต่ก็มันยิ่งใหญ่ยิ่งยาวที่ไหนกล้วยครับกล้วยครับ บอกว่า เดี๋ยวนะ จะทำอย่างพวกเราเลย ฮะ มันเป็นอะไรเราเป็นมาเกิดไม่ได้
ช้าดีกว่าครับครับ
ฮะ
จะมาเป็นช้า
ไหนนะ
ลองไปลองมาต้นเขา
มันที่เกิดอะไรพวกนี้ เอาเราทำไงเราทำไงเอาเต้นยังไงเราเต้นยังไง นกเราอยู่บนฟ้า การการดีก็อยู่บนพื้นเพเอาไหม เอาไหม มันจะเตะแผงอยู่อยู่นั่น เอาไปมา นกเขา มา เอาให้ไก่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 แล้วเอา ลุกลุกลุกครับลุก
นกเขาบินอยู่บนฟ้าตกลงมาด้วยขากางเกง
ไม่ถูกจะลุกขึ้นเอง เอาใครรับตัวมาเองไม่ใครรับตัว
ไป มันฟ้าตกลงมาด้วยขากางเกงในปกมันลุกขึ้นเองในปกมันลุกขึ้นเองด้วยขากางเกงจุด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 
ที่บ้านจะบ้านการที่น้องดีนะเนี่ย
จะดิ้นไหล
ดูดูดูที่เราทำ อันนี้เราจะมาเอาว่าหน้าที่ที่ดู เอาไป สามสี่พวกเขาอยู่บนฟ้าตกลงมาสามสี่ไม่เหลือ
ง่ายกว่า
ไหน
ง่ายกว่าง่ายกว่านั่น
ไม่ได้ไหน ไม่ได้ไหน ทำไหมเอาเรื่องเอาไหนทำไหน ฮะ ยังไม่เห็นยังไม่เห็นเลยว่า
เขาอยู่บนฟ้า
มาอะไรอะไรเอาพีเอ็มพีเอ็มพีเอ็มมาพีเอ็มมาเร็วมาพีเอ็มพีเอ็มมาจะรับของเร็วเร็วเร็ว เอาเร็ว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 ทำเร็วมาเร็ว ที่นั่นที่มาเมืองมา สามสี่ นกร้องอยู่บนฟ้า นกร้องอยู่บนฟ้า คือความว่าไม่ทำแบบนี้ผมรู้ เอาเล็ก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 
เอาไป
มา
เอาไปไปเลย
มาเลยที่มาที่เสียงเร็ว เร็ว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  เอาเอาไปไว้เอาไปเองไว้ เออ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไป สามสี่ตึงพยาอ่อนเมื่อเราอยู่บนฟ้าตกลงมาอยู่จากเไม่หมดคนให้ขึ้นเย็นไม่หมดคนให้ขึ้นเย็นอย่าเป็นลูกปืนลูกปืน เอาถือว่าการรับตัวเพื่อนเราเร็ว เอาที่ทำไงทำไง เป็นที่รับต่างๆ เขาอยากจะเก็บ เอาในตอนนี้นะครับเลย เอาเป็นช่วงเลย ถึงเวลานะครับสุดท้ายแล้วนะครับในช่วงนี้ช่วงท้ายของการพัฒนาการนะที่เราได้ เข้ามีองค์กรนะครับ
บ้านครับเป็นที่สาม
หนึ่ง
บ้านเจ็ดห้า ห้าห้า
ได้แล้วสิ เป็นหนังการบอกเลยว่าคุณจะมีการ บอก เอานั่นหมายถึงว่าเป็นบอก
นั่นหมายเจ็ดให้แก่คน
นักหมายว่าพรุ่งนี้ เด้อ
นั่นหมายวันนี้ก่อน วันนี้นัดให้เสร็จแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยนัดเอ้ย นัดวันนี้ให้เสร็จแล้วก็นัดพรุ่งนี้ต่อไป อืม solo solo เนี่ย เอามาถ่าย อ่า หลังจากแยกตรงนี้นะครับก่อนจากแยกเราก็สวดมนต์ พร้อมกับสวดมนต์ยาว พร้อมกับสรรเสริญบารมีเสร็จ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนชุดนะครับเข้า